นี่ยายมาแล้วยายมาแล้วมัน
อย่ามาแล้วคุยไปเลยกับตาเลยเอาตาไปด้วยเด้อ ตาไปด้วยเด้อ
บ่าวอุดรมาแล้ว คนอีสานบ่ย่านผู้ใด ผมจะจกทุกข่าวงัดทุกเรื่องราวมาเล่าให้ท่านฟัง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 
เดี๋ยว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 ถามหน่อยถามหน่อย <coughs> ถามหน่อยถามหน่อยถามหน่อยว่า ถามหน่อยว่า <coughs> ถามหน่อยว่า มะขามหวานเนี่ย เอ่ออยู่จังหวัดไหนครับ นะถามหน่อยครับอยู่จังหวัดไหนครับ นะ ปกติแล้วมะขามมะขามที่เคยเป็นแอดมินตาที่เคยเป็น เขาเขาเขาอยู่ใต้เขาอยู่ใต้อยู่สุราษฎร์เนาะ งงงงเลยก็ งงใจงง งงครับงงครับ งงจริงๆครับงงครับ งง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 นะ <laughs> เนาะ ไม่ได้ว่ายังรักคุณตาคุณยายเสมอครับเมื่อเมื่อก่อนหนูเป็น เอฟ ซี ใหม่ นั่นแหละหนูแหละ อยู่จังหวัดไหนหนูน่ะอยู่จังหวัดไหน <coughs> ปกติมะขามน่ะจะอยู่จะอยู่สุราษฎร์ แต่อันนี้มะขามหวานเพชรบูรณ์หรือเปล่า มะมะขามหวานจะอยู่เพชรบูรณ์หรือเปล่า วิรุธบอกว่า นี่ยายมาแล้วยายมาแล้วมัน
อย่ามาแล้วคุยไปเลยกับตาเลยเอาตาไปด้วยเด้อ ตาไปด้วยเด้อ
เอา
เอาไปเลย
อะไรอีก
เออ นี่แหละตาชอบหนูล่ะนี่มาเอาไปเลย
ครับก็ ขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ เดี๋ยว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 ถามหน่อยถามหน่อย <coughs> ถามหน่อยถามหน่อยถามหน่อยว่า ถามหน่อยว่า <coughs> ถามหน่อยว่า มะขามหวานเนี่ย เอ่ออยู่จังหวัดไหนครับ นะถามหน่อยครับอยู่จังหวัดไหนครับ นะ ปกติแล้วมะขามมะขามที่เคยเป็นแอดมินตาที่เคยเป็น เขาเขาเขาอยู่ใต้เขาอยู่ใต้อยู่สุราษฎร์เนาะ งงงงเลยก็ งงใช่งงงงครับงงครับ งงจริงๆครับงงครับ งงงงงงงนะ <laughs> เนาะ ไม่ได้ว่ายังรักคุณตาคุณยายเสมอครับเมื่อเมื่อก่อนหนูเป็น เอฟ ซี ใหม่ นั่นแหละหนูแหละ อยู่จังหวัดไหนหนูอะอยู่จังหวัดไหน <coughs> ปกติมะขามน่ะจะอยู่จะอยู่สุราษฎร์ แต่อันนี้มะขามหวานเพชรบูรณ์หรือเปล่า มะมะขามหวานจะอยู่เพชรบูรณ์หรือเปล่า วิรุธบอกว่า นี่ยายมาแล้วยายมาแล้วมัน
อย่ามาแล้วคุยไปเลยกับตาเลยเอาตาไปด้วยเด้อเอาตาไปด้วยเด้อ
เอา
เอาไปเลย
อะไรอีก
เออ นี่แหละตาชอบหนูล่ะนี่มาเอาไปเลย
ครับก็ ขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ